ก็จะถามแม่ชีรุ้ง
กราบนมัสการค่ะ
หลวงพ่อจำได้ว่าในช่วงที่ แม่ชียังไม่ได้บวช ได้ เกิด อาการป่วยไข้เนาะช่วงนั้น แม่ชีพอจำได้ไหมว่าอายุเท่าไหร่
ก็20ต้นๆค่ะหลวงพ่อ
เกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
20 ต้นๆมันมีเรื่องเสียใจจนถึงที่สุด ร้องไห้เสียใจเนี่ยค่ะแล้วก็นอนอยู่ นอนอยู่แต่ว่าไม่ได้หลับคราวนี้เห็นอยู่ๆอ่ะตัวมันก็แข็งไปทั้งตัวตัวมันแข็งไปทั้งตัวแล้วแต่เรารู้แค่ว่าตัวแข็งแล้วมันก็ท้องฟ้ามันก็เปิดแบบนี้ค่ะท้องฟ้ามันก็เปิดค่อยๆหมุนหมุนหมุนเปิดแล้วมันมีเสียงผู้ชายว่าพ่อมารับแล้วนะลูกพ่อมารับแล้วนะลูกอย่างเงี้ยแล้วแม่ชีก็ไปแม่ชีก็ความรู้สึกกับมันออกจากร่างความรู้สึกมันขึ้นแบบนี้ในลักษณะนอนมันขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ ลูกตอนมีลูกแล้วค่ะลูกชายคนโตแต่เขายังไม่พูดนะคะเขายังเพิ่งแบบหัดเดินเตาะแตะเขาเนี่ยเขาก็เดินอยู่แถวๆนั้นคือเราอะลืมตาปกติอะค่ะไม่ได้หลับไม่ได้ว่าฝัน แต่ลืมตาปกติเขาก็ หันมาหาเห็นเราอะเหมือนความรู้สึกเราลอยขึ้นมาแบบนี้แล้วเห็นแล้วเขาร้องแม่แบบนี้สุดเสียงของเขาเลยเราก็เฮ้ยหนูยังไปไม่ได้เหมือนมันมีสติขึ้นมาหนูยังไปไม่ได้หนูขอทำหน้าที่ตัวเองให้สมบูรณ์ก่อนแล้วมันก็เริ่มฟึ่มลงมาเหมือนเขาฮึบสะดุ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะฮึบขึ้นมาแล้วท้องฟ้าที่เป็น เหมือนบรรยากาศแบบอวกาศอย่างเงี้ยเลยค่ะเราหายฟุบไปเลยอย่างเงี้ยค่ะหลวงพ่ออันนั้นครั้งแรกที่เริ่มเกิด
แล้วมีแค่นั้น
ค่ะตอนนั้นมีแค่นั้นยังไม่รู้อะไร
ยังไม่มี แล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลยใช่ไหม
ค่ะเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็กลับไปอะแต่เสียงชัดเจนมาก
แล้วทีเนี้ย แล้วทีนี้มีครั้ง
ก็พอทีนี้ ทำงานเหนื่อยเหนื่อยมากอดนอนก็เยอะนะคะช่วงที่เลยมาเนี่ยแหละลูกก็ยังไม่เท่าไหร่กี่ขวบนอนฟุบกับโต๊ะ นอนฟุบกับโต๊ะอย่างเงี้ยนอนเหมือนหลับหลับงีบนึงรอคนมาเราค้าขายอะค่ะหลวงพ่อพอเนี้ยแล้วตัวเองอะพยายามลุกมันฟุบออกไปเหมือนมันออกง่ายมากอะคนอย่างเงี้ยฟุบออกมายืนดูตัวเองอยู่ข้างๆแล้วก็เรียกตัวเองแบบตื่นตื่นตื่นประมาณเนี้ยค่ะตื่นตื่นตื่นแล้วพอแบบพอเหมือนมันจะรู้ตัวมันเหมือนโดนดึงดูดเข้าไปพึ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะหลวงพ่ออันเนี้ยเห็นอย่างเงี้ยอยู่2 ครั้งค่ะ ลักษณะนี้
แล้วมีครั้งไหนทีเนี้ยที่มันแบบพีคที่สุด
ลักษณะมันก็แบบเนี้ยไอ้ล่าสุดใกล้ๆนี่เลยค่ะหลวงพ่อป่วยหนักมากช่วงเดือนที่ผ่านมามันเหมือน อ่ะเดี๋ยวก่อนป่วยหนูขอเล่าข้ามไปนิดนึงก่อนป่วยที่ไปอยุธยามาอันนั้นก็ไม่ได้ฝัน ไม่ได้ฝัน อันนี้เรื่องของมีอาการป่วยเหมือนกันเหมือนเจอเจ้ากรรมนายเวรมาเหมือนเกาะแข้งเกาะขากันนี้มาเต็มเลยแล้วก็พอมาถึงประมาณเวลาประมาณทุ่มนึงเนี่ยมันเริ่มโพเพเริ่มค่ำมันก็มีอาการแบบจะอ้วกมันหมุนหมุนอย่างนี้เลยค่ะหลวงพ่อมันจะอ้วกมันจะอ้วกแล้วความรู้สึกก็มันอ้วกนั่นแหละ แล้วมันเหมือนตัวเองเนี่ยนั่งอยู่อย่างเงี้ยแต่แบบฟึบมันขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะหลวงพ่อมันขึ้นมามันเหมือนมีเพดานกั้นอยู่มันมีเพดานกั้นอยู่ที่ว่าอีกนิดนึงมันหลุดออกไปแต่ตัวเราเหมือนไม่มีอะไรเลยนะมันแล้วมันอยู่อย่างนั้นน่ะแต่ความรู้สึกก็ว่าอย่าออกจากวัดนะทุกคนในวัดก็ตกใจแบบว่าคือป่วยอ่ะนึกว่าป่วยแต่ว่าไม่ใช่ตัวเองมันตรึงไว้หมดเลยมันตึงแขนขาอะไรไม่มีเลยมันมีแค่ออกจากขั้วไปนิดเดียวอะออกจากขั้วก็หลุดแล้วเงี้ยแต่ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งไปยังไปไม่ได้ อย่าออกจากวัดนะเที่ยงคืนจะหายอันนั้น คืนนั้นปางตายหนึ่งครั้งแล้วล่าสุดที่ไม่สบายตอนที่เป็น ทั้งโควิดทั้งไข้หวัดใหญ่ใกล้ๆกันเลยนะคะแต่ช่วงที่พีคสุดคือมันตอนไข้หวัดใหญ่ นอนอยู่อย่างเงี้ยค่ะเหมือนนอนดูตัวเองอ่ะเหมือนนอนดูตัวเองแล้วมันเป็นแค่เปลือกอ่ะหลวงพ่อแล้วร่างมันก็จะออกไปตรงขั้วอีก มันเหมือนมันมีขั้วที่มันจะหลุดออกไปอ่ะความรู้สึกมันปึ้งขึ้นมา
ขั้วตรงไหนอ่ะ รู้ไห มว่าขั้วมันอยู่ตรงไหน
ก็ไม่รู้ละแต่หนูเหมือนมันจะออกไปตรงเนี้ยหลวงพ่อ
ตรงคล้ายๆแถวหน้าผากอะเนาะ
ใช่ค่ะมันจะแบบมันเหมือนว่าปึ้งขึ้นมาแล้วตึ๊บเห็นร่างไม่มีมันว่างเปล่าไปหมดแต่มันอยู่แค่นั้นแล้วก็เลยนอนดูมันแค่นั้นแค่นั้นแค่นั้นความรู้สึกว่า ยังไปไม่ได้ยังมีภารกิจ อยู่อย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะมันยังติด คำมั่นที่ยังจะแบบ ถวาย รับใช้พระพุทธศาสนามันยังติดอยู่มันเหมือนนิดเดียวถ้าเราแบบอันนี้ออกไปก็คือไป เนี่ยอันนี้ครั้งเนี้ยหนัก ค่ะหนักขึ้นหนักขึ้น มีครั้งหนึ่งหลวงพ่อหนูนั่งเฉยๆอย่างนี้ตอนนั้นหนูยังไม่ได้สวดมนต์อะไรเป็นเท่าไหร่เลยไปเจอหลวงพ่อใหม่ๆนั่งอยู่เฉยๆนะคะแล้ว ฟ้ามันเปิดเหมือนวันนั้นเลยแต่นี่เหตุการณ์นี้ครั้งหลังฟ้ามันเปิดขึ้นอยู่ๆนั่งอย่างนี้แหละเปิดขึ้นเปิดขึ้นหมุนอย่างนี้แล้วมันก็มีเสียงระฆังดังมาจากข้างบนนิ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เสียงพูดมาว่าเนี่ยท่านเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะท่านบอกว่ามาให้ หนูอ่ะ กินเจ3 ปีแล้วท่านบอกว่าให้ปฏิบัติแบบนี้ แล้วแบบจะได้มาช่วยคน ตอนนั้นหนูรับปากหมด แล้วหนูก็ผิดคำพูด แล้วหนูก็มาป่วยนี่แหละค่ะ แต่มันชัดเจนมากค่ะเสียงท่าน
แล้วท่านไม่มาเตือนอีกเหรอ
ชัดเจน
แล้วตกลงได้กินไหมเจ
ก็กินไปปีหนึ่งตอนนู้นนะคะ
อืม
เรากินไปปีหนึ่งโอ้ยไม่ไหวจะตายไม่รู้สึกว่าได้บุญอะไรกินเจ หนูเป็นความรู้สึกอย่างนี้จริงๆไม่เอาอะถ้าไม่กินแล้วถึงก็อ้วกหนูไม่กิน อยู่ๆหลวงพ่อเนี่ยหนูมาบวชแล้วนะมันเป็น10 ปีจากตรงนั้นแล้วนะคะหลวงพ่อก็ทักว่าอายุอ่ะมันผิดคำพูดตั้งแต่เรื่องกินเจแล้วหนูก็ตกใจหลวงพ่อรู้ได้ไง ประมาณเนี้ยเอ๊ะหลวงพ่อทำไมจำได้เรายังไม่ได้ลืมไปแล้ว แล้วอยู่ๆอ่ะหนูก็ต้องแบบมีเหตุจะต้องไปกินหนูก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็เลิกกินแล้ว แต่ทีเนี้ยหนูก็ลั่นวาจาอยู่แล้วถ้าไม่ถึงก็อ้วกไม่กิน ตั้งแต่นั้นอ่ะแม้แต่แบบน้ำแกงโดนลิ้นก็พอง ต้องกินมา แต่พอครบ3 ปีมันก็ ตามสัจจะค่ะมันก็ดีขึ้นไม่มีอาการที่ว่าแม้แต่ไข่แม้แต่อะไรก็ไม่ได้เลยตอนนั้นตอนแรกๆอันเนี้ย
เราเคยเห็นหน้าท่านไหมแม่กวนอิม
เคยเห็นตอนอยู่เขาจุมคล้องหลวงพ่อลงมาเป็นแสงสว่างลงมา ค่ะ
เชื่อหรือยังว่าท่านมี
เชื่อ แต่ที่เชื่อกว่านี่หนูพูดได้ไหม
พูดได้ทำไม
ตอนที่หนูมาปฏิบัติแรกๆหนูไม่เคยปฏิบัติธรรมไม่เคยไหว้พระสวดมนต์ครอบครัวหนูไม่ใช่สัมมาทิฏฐิอยู่ๆก็นานๆจะได้ไปทำสังฆทานวันพระวันอะไรนานๆทีทีนี้เริ่มมาเจอหลวงพ่อใหม่ๆนะหนูก็มานั่งอย่างกับคนอื่นนี่แหละหลวงพ่อทำอะไรก็ทำแต่ตอนนั้นหนูก็หายไปเลยปีนึงไปเจอสารทุกข์มาสารพัด แล้วหนูก็กลับมาใหม่พอกลับมาใหม่ปั๊บเอาวะตายเป็นตายหนูก็ปฏิบัติพอหนูปฏิบัติ หนูมาปฏิบัติกับหลวงพ่อ อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ ก็ตั้งจิตอธิษฐาน นะพอความรู้สึกบางอย่างอ่ะ มันบอกไม่ได้ว่ามันเป็นยังไงมันรู้สึกว่าจะตามครูบาอาจารย์องค์นี้แหละ ก็เลยจุดธูปอธิษฐานหน้าพระหนูอยู่ห้องเล็กๆเองนะพระก็เป็นหิ้งเล็กไม่ใช่หิ้งเป็นโต๊ะหนูวางไว้อย่างนี้แล้วก็อยู่คนเดียวค่ะตาเนื้อๆเลยนะอันเนี้ย หนูนั่งอยู่แล้วก็กำลังจะอธิษฐานนะโมสามจบแล้วก็จะบอกว่าหากข้าพเจ้าติดตามครูบาอาจารย์องค์นี้เพราะพระโพธิสัตว์องค์นี้ ขอให้มีแบบสิ่งปาฏิหาริย์ให้ข้าพเจ้ารู้หนูแต่หนูยังพูดไม่จบ แล้วเป็นแสงสว่างมาจากท้องฟ้าเลยค่ะหลวงพ่อตาเนื้อเนื้อเห็นเห็นเนี่ยหนูยังไม่ทันจุดปักธูปเลยก็เป็นพระพุทธเจ้าเลยนะลงมาแต่หนูเห็นแค่นี้นะหนูได้เห็นแค่นี้แต่สว่างมันเป็นสีทองหมดเลยสว่างโล่งแบบฟ้าสว่างเป็นกลางวันเลย แล้วไม่ได้มีแบบห้องเช่าอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นท้องฟ้าสว่างแล้วหนูก็ปิติมากปิติจนถึงที่สุดร้องร้องร้องออกมาก้มลงไปกราบท่านนั่นแหละอันนั้นคือที่สุดของหนูหนูเลยแบบติดตามครูบาอาจารย์นี้แหละมันถูกต้องแล้วและล่าสุดหนูมีความรู้สึกท้อเมื่อไม่นานปีนี้แหละค่ะมันท้อใจมันป่วยมันอะไรมันท้อ นั่นแหละแล้วหนูก็บอกว่าอธิษฐานนะคะหลวงพ่อว่าขอให้แบบมีปาฏิหาริย์มาเป็นกำลังใจแล้วมัน ก็ได้ยินเสียงเลยนะคะแต่เสียงมันอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้ยินแบบที่หูหรืออย่างเงี้ยนะว่าสิ่งที่เจ้าเจอน่ะคือที่สุดของเจ้าแล้วเหมือนว่าการันตีเลยว่าเฮ้ยมันที่สุดแล้วให้มั่นใจ อันเนี้ยปาฏิหาริย์จริงๆ ค่ะ
ว่าณเวลาขณะนี้ที่พูดเนี่ย ความรู้สึกเราว่าการปฏิบัติได้ผลแน่ ในความรู้สึกว่าเต็ม 100% ในอย่างในเรื่องเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ เชื่อเรื่องการเดินทาง เชื่อเรื่อง ที่จะต้องช่วยเหลือคนตอนเนี้ย
แม่ชีเชื่อ 100% นะคะหลวงพ่อจากประสบการณ์ที่ช่วยพ่อพ้นมาจาก
ขุมนรก
นรก ค่ะแล้วเห็นตาเนื้อเห็นด้วยการปฏิบัติว่าพ่อดีขึ้นมาเป็นเปรตพอเป็นเปรตแล้วส่งด้วย กรรมฐานด้วยการปฏิบัติแล้วพ่อพ้นแล้วมาลาไปเกิดหนูเห็นของจริงเลยค่ะ
ก่อนที่จะมาสนใจทางธรรมเมื่อก่อนทำอาชีพอะไร
ค้าขายค่ะขายอาหารในโรงงานเนี่ยค่ะ
และมีอาชีพเสริมอะไร
ดูดวง
ดูดวง
ดูเพื่อว่ามันดูได้อะค่ะหลวงพ่ออยู่ๆมาแบบ ไปแค่เรียนมาแบบไพ่นี้แปลอะไรแล้วพอเปิดแค่เนี้ย มันขึ้นมาเป็นภาพหมดเลยมันขึ้นมาเป็นภาพมันไปเห็นว่าเขากำลังจะงี้หรืออดีตเขาทำอะไรมาค่ะมันซึ่งมันชัดเจนมาก
ตอนนี้ที่คนมา ดูดวงกับเราตอนเป็นแม่ชี เหตุที่เราไม่อยากดูไพ่ เพราะอะไรในความคิดของเรา
อยากให้เขาปฏิบัติก่อนพูดตามจริงว่าอยากให้เปิดบุญตัวเองเพราะเหตุแค่มันดูดวงเนี่ยมันปลายเหตุ ซึ่งต้นเหตุจริงๆเราไม่สามารถจะแก้ได้ทั้งหมด
คือเราอยากจะให้เขามาปฏิบัติก่อนใช่ไหม
ค่ะใช่ให้เปิดบุญตัวเอง ก็อยากจะบอกญาติโยมไว้นะคะแม่ชีไม่ได้ขัดข้องในการที่จะตรวจดวงชะตาหรือดูกรรมให้แต่อยากจะให้ญาติโยมมาเปิดบุญตัวเองก่อนด้วยการมาปฏิบัติธรรมมันจะได้เห็นลึกซึ้งมีวิธีแก้ตามกำลังบุญของโยมแม่ชีเป็นเพียงผู้แนะนำโยมต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยเพราะแม่ชีไม่ใช่ผู้วิเศษที่จะแบบมาเจอแล้วมามองหน้าคือไปทำนี้ทำนั้นหายจริงๆแล้วที่สุดที่โยมดีขึ้นคือบุญของโยมนะเราซึ่งมีบุญสัมพันธ์ปุ๊บมาเจอกันแม่ชีจะมีวิธีให้โยมไปแก้ไขแล้วมันดีขึ้น ที่คลิปที่แม่ชีเคยบอกทุกอย่างน่ะเขามาปฏิบัติธรรมนะคะ เพราะว่าการดูดวงมันแค่ปลายเหตุเองแต่ถ้าเรามาปฏิบัติแล้วเราได้เห็นของจริงเห็นวิบากกรรมจริงๆวิธีแก้จริงๆมันจะแก้ได้ง่ายขึ้นค่ะ